โรงพยาบาลพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 60 เตียง ตั้งอยู่ใจกลางเมืองท่าข้าม ดูแลประชาชนในพื้นที่จำนวน 40,412 คน อาชีพส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรและรับจ้างทั่วไป ปัญหาสุขภาพประชาชนในพื้นที่อำเภอพุนพิน ในปี 2565 ได้แก่โรคทางเดินหายใจ โรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องเร่งดำเนินการ งานแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โรงพยาบาลพุนพิน เน้นการทำงานร่วมกันกับสหวิชาชีพ ดำเนินการแก้ไขปัญหาสุขภาพในพื้นที่ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย จนเป็นที่ยอมรับและสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนชาวอำเภอพุนพินเสมอมา
ชาวสุราษฎร์ธานีและก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราภาคภูมิใจ ก็คือการที่โรงพยาบาลพุนพินได้ยกระดับการบริการในส่วนของ Intermediate Care ในการดูแลผู้ป่วย Post Stroke และที่สำคัญนะครับ ได้บูรณาการเอาศาสตร์แพทย์แผนไทย เข้าบูรณาการในการ Intermediate Care ในทุกระดับ ในการรักษาภาวะกลืนลำบาก ภาวะพูดไม่ชัด หรือภาวะปากเบี้ยวหน้าเบี้ยว โดยใช้การนวดและศาสตร์การดึงลิ้น ซึ่งตรงนี้เป็นอัตลักษณ์และก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงพยาบาลพุนพิน
กลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ โดยเฉพาะพวกเบาหวานความดัน แพทย์แผนไทยก็จะใช้สูตรยาตำรับสมุนไพรในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Pre-DM หรือกลุ่มที่เป็น MyDM นะครับ เท่าที่ดำเนินการที่ผ่านมาผลลัพธ์ทางคลินิกของคนไข้ในกลุ่มนี้อยู่ในทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นมาโดยตลอด
คลินิกการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลพุนพิน เปิดให้บริการบริเวณชั้น 3 ของอาคาร มีการแบ่งสัดส่วนชัดเจนได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน มีแพทย์แผนไทยจำนวน 5 ท่าน แพทย์แผนจีน 1 ท่าน อยู่ภายใต้การบริหารงานโดย แพทย์หญิงพวงเพชรเหล่าประสิทธิ์
กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลพุนพิน ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการให้บริการ ในคอนเซปต์ที่ว่ามาตรฐานดีบริการดีใส่ใจคุณภาพ มีวิสัยทัศน์ มุ่งสู่การเป็นเครือข่ายต้นแบบระดับประเทศ ด้านการดูแลผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ภายในปี 2570 ค่ะ
การบริการที่เป็นเลิศทั้ง 4 ด้านได้แก่ ด้านเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย หัตถเวชกรรมไทย และผดุงครรภ์ไทย รวมไปถึงคลินิกพิเศษต่างๆ 6 คลินิก งานแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพุนพิน จึงได้ร่วมบูรณาการศาสตร์การแพทย์แผนไทยในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานกับสหวิชาชีพ ซึ่งแพทย์แผนไทยดูแลด้วยการจ่ายยาสมุนไพรเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือด ในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเบาหวานได้แก่ ยามะระขี้นก ยาตำรับยาเบาหวาน และชาชงผักเชียงดา และการที่แพทย์แผนไทยเข้าร่วมดูแลส่งเสริมให้ผลลัพธ์อัตราผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่ในปี 2565 ลดลง คิดเป็นร้อยละ 4.26 และเนื่องจากโรคเบาหวานเป็นโรคของพฤติกรรมที่ต้องปรับแก้ไขที่พฤติกรรม แพทย์แผนไทยจึงแนะนำอาหารให้เป็นยา ก่อเกิดโครงการสมุนไพรริมรั้ว และหากผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม ก็จะนำไปสู่โรคที่รุนแรงตามมา คือโรคหลอดเลือดสมองที่มีความเสี่ยงพิการถาวร เกิดเป็นผู้ป่วยในสภาวะติดเตียง ส่งผลต่อการดำเนินกิจวัตรประจำวัน ทั้งต่อผู้ป่วยและครอบครัว การบูรณาการศาสตร์การแพทย์แผนไทยกับการดูแลผู้ป่วยระยะกลาง Intermediate Care โรงพยาบาลพุนพิน เริ่มบูรณาการตั้งแต่ปี 2561 เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่นำศาสตร์การนวดรักษาภาวะกลืนลำบากมาใช้ในโรงพยาบาล จนในปี พ.ศ. 2566 ได้มุ่งสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้ป่วยระยะกลางของศาสตร์การแพทย์แผนไทยระดับประเทศ การดูแลผู้ป่วยระยะกลางที่พ้นจากระยะวิกฤตดูแลในโรงพยาบาลชุมชน โดยเน้น 4 โรคสำคัญคือ โรคหลอดเลือดสมอง การบาดเจ็บที่สมอง การบาดเจ็บที่กระดูกสันหลัง และกระดูกสะโพกหัก โดยมีการจัดบริการผู้ป่วยระยะกลางด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลพุนพิน 4 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 Intermediate Care Ward มีการกำหนด CPG การฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยระยะกลางด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และกำหนด Activity Protocol
สำหรับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยโรงพยาบาลพุนพินก็เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เปิดเป็น Intermediate Ward นะคะแล้วก็มีการดูแลโดยทีมสหวิชาชีพ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือฝ่ายของแพทย์แผนไทยนะคะเราพบว่าคนไข้สโตรกที่มีปัญหาเรื่องของการกลืนลำบากเนี่ยก็มีการบูรณาการเอาความรู้ด้านศาสตร์แพทย์แผนไทยมาใช้ร่วมกับการฟื้นฟูทั่วไป แล้วก็มีงานวิจัยพบว่าคนไข้บางส่วนที่ได้รับการนวดกระตุ้นโดยศาสตร์แพทย์แผนไทยก็มีอาการที่ดีขึ้น สามารถมากลืนอาหารได้เป็นปกตินะคะ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชม ทีมสหวิชาชีพของโรงพยาบาลพุนพิน แล้วก็คิดว่าส่วนหนึ่งการบูรณาการของศาสตร์แพทย์แผนไทยก็เอามาใช้ในการดูแลคนไข้ Intermediate Care ได้ค่ะ
แพทย์แผนไทยทำงานร่วมกันกับทีมสหวิชาชีพ โดยใช้โปรแกรมการฟื้นฟูด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ทั้ง 4 กลุ่มโรค ที่มีภาวะบกพร่องสำคัญได้แก่ ปัญหาภาวะกลืนลำบาก พูดไม่ชัด และใบหน้าเบี้ยว
ทุกคนคงคิดว่าการกลืนเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มนุษย์เราต้องดำเนินชีวิตด้วยการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารต้องอาศัยการกลืน การรับประทานอาหารทางสายยางไม่สามารถทดแทนการกลืนได้อย่างแน่นอนค่ะ
การดูแลผู้ป่วยระยะกลางที่มีภาวะกลืนลำบากด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลพุนพิน แพทย์แผนไทยประเมินการกลืนน้ำร่วมกับพยาบาลฟื้นฟู ก่อนและหลังการทำหัตถการนวดกระตุ้นการกลืน ตามแนวเส้นประธาน10 การกระตุ้นการกลืนในผู้ป่วยกลืนลำบาก เน้นการนวดตามแนวเส้นประธาน10 จุดสุมนา นวดเน้นจุดเริ่มต้นเส้นสุมนา คือเหนือสะดือ 2 นิ้วมือ และจุดสิ้นสุดที่บริเวณโคนลิ้นตำแหน่งแก้ชิวหาสะดม ผลลัพธ์ในปี 2565 ร้อยละผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่มีภาวะกลืนลำบากใส่สายอาหาร ดีขึ้นร้อยละ 92.3 และผู้ป่วยสามารถถอดสายอาหารได้ คิดเป็นร้อยละ 61.53 นี่เป็นภาพความภาคภูมิใจงานแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพุนพิน ที่สามารถทำให้ผู้ป่วยที่มีภาวะกลืนลำบากที่ได้รับการถอดสายอาหาร หลังจากการนวดกระตุ้นการกลืนด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพุนพิน ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตด้านการกลืนดีขึ้น จนสามารถกลับมารับประทานอาหารได้ปกติค่ะ
ก็มาอยู่นี่ได้เดือนกว่าแล้วนะคะ ประทับใจแผนกนวดแผนไทยเพราะว่าเขามีความใส่ใจนะคะ แล้วก็ขึ้นมาดูแล แล้วก็มากระตุ้น จากเดิมเนี่ยต้องให้อาหารทางสายยางใช่ไหมคะ แต่พอได้รับการกระตุ้นบ่อยๆเนี่ยก็ทำให้เขาสามารถทานอาหารเองได้ แล้วก็สามารถนั่งเองได้ แล้วก็เริ่มยืนได้อย่างที่เห็นนะคะ
การดูแลผู้ป่วยระยะกลางที่มีภาวะใบหน้าเบี้ยว ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพุนพิน ประเมิน Facial Test ผลลัพธ์ร้อยละการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วย โรคหลอดเลือดสมองที่มีใบหน้าเบี้ยว มีอัตราดีขึ้นในปี 2565 พบว่าดีขึ้นร้อยละ 80.48 การดูแลผู้ป่วยระยะกลางที่มีภาวะพูดไม่ชัดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพุนพิน ประเมินการออกเสียง ไดซาเทรีย การนวดพูดไม่ชัด เน้นการดึงลิ้น ผลลัพธ์ร้อยละการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วย โรคหลอดเลือดสมองที่มีการพูดไม่ชัด พบว่าในปี 2565 ได้พัฒนาการดึงลิ้นผู้ป่วยดีขึ้นร้อยละ 81.39 นอกจากนี้งานแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพุนพิน ยังมีแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาต่อยอดการดำเนินงาน การดูแลผู้ป่วยระยะกลาง ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ในปี 2566 ถึง 2570 1. พัฒนาอสม.เชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้ป่วยระยะกลาง ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย 2. พัฒนาระบบผู้ป่วย Stroke Register 3. การเชื่อมโยงเครือข่ายท้องถิ่นในการขนย้ายผู้ป่วยมารับบริการที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รูปแบบที่ 2 OPD Stroke Clinic ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเข้ารับบริการที่ OPD Stroke Clinic โรงพยาบาลพุนพิน ทำงานร่วมกับสหวิชาชีพ รูปแบบที่ 3 การเยี่ยมบ้าน มีการส่งต่อข้อมูลให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในพื้นที่อำเภอพุนพิน ผ่านช่องทาง Line Official และการตอบกลับการติดตามในรูปแบบ Google Sheet รูปแบบที่ 4 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต้นแบบ ด้านการกลืนลำบาก และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ Caregiver
น้องนวดแผนไทยนะคะก็ได้สอน นวดการกลืนแล้วก็ดึงลิ้นให้ค่ะ สามารถกลับมาทำได้ที่บ้านค่ะ ตอนนี้ผู้ป่วยก็เริ่มกลืนได้มากขึ้นค่ะ
โดยมีการแต่งตั้งคณะดำเนินงานการดูแลผู้ป่วยระยะกลาง ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย บูรณาการสู่เครือข่าย อำเภอพุนพิน โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต้นแบบ ด้านการนวดกระตุ้นการกลืนได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีวิชัย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะท้อน งานแพทย์แผนไทยมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้นำองค์ความรู้ไปเผยแพร่ให้แก่แพทย์แผนไทย โดยการเป็นวิทยากรต่างๆ ตั้งแต่ระดับจังหวัดและระดับภาคใต้ รวมไปถึงระดับประเทศ ให้กับแพทย์แผนไทยทั้ง 77 จังหวัด อีกทั้งยังเผยแพร่องค์ความรู้การนวดกระตุ้นการกลืน ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพุนพินในคู่มือแนวทางเวชปฏิบัติ การดูแลผู้ป่วยระยะกลางด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป็นความรู้ให้แพทย์แผนไทยทั่วประเทศ สามารถนำองค์ความรู้นี้ไปใช้ โรงพยาบาลพุนพิน เรายังได้ขยายผลให้กับแพทย์แผนไทย ในโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อให้เกิดตัวชี้วัดที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือ ผลลัพธ์การดูแลผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตที่มีภาวะกลืนลำบาก ใบหน้าเบี้ยว และพูดไม่ชัด ด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยมีอาการดีขึ้น นอกเหนือจากนี้ยังขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆ เช่นโรงพยาบาลหล่มสัก โรงพยาบาลศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ และโรงพยาบาลศูนย์วชิระภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ได้นำรูปแบบการดูแลผู้ป่วยระยะกลาง ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลพุนพิน ไปปรับใช้จนสามารถเปิดบริการผู้ป่วยระยะกลาง ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ร่วมกับสหวิชาชีพได้ และมีผลลัพธ์ดีเชิงประจักษ์ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตผู้ป่วยดีขึ้นอย่างชัดเจน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในปีที่ผ่านมา แพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพุนพิน ได้มีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 บูรณาการกับสหวิชาชีพ วางระบบอย่างมีประสิทธิภาพ โดยแบ่งการดูแลออกเป็น 3 ระยะชัดเจนได้แก่ Pre-COVID Stage COVID Stage Long COVID Stage ระยะโควิด stage แพทย์แผนไทยได้ดำเนินโครงการบ้านอุ่นใจเมืองคนดี มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 414 ราย เป็นผู้ป่วยโควิด -19 ที่ได้รับยาสมุนไพรรักษาอาการจำนวน 5 รายการได้แก่ ฟ้าทลายโจร ยาแก้ไข้ 5 ราก ยาแก้ไอมะขามป้อม ยาปราบชมพูทวีป และยาหอมนวโกฏ โดยจะไม่ใช้ร่วมกับยาฟาวิพิลาเวีย ผลลัพธ์การรักษาหายโดยไม่มีอาการหลงเหลืออยู่ที่ร้อยละ 96.38 ส่งผลให้ความเชื่อมั่นในการใช้ยาสมุนไพรต่อประชาชนในพื้นที่อำเภอพุนพินมีเพิ่มมากขึ้น มีการใช้ยาฟ้าทลายโจรคิดเป็นร้อยละ 49.20 เนื่องจากโรงพยาบาลพุนพินมีประสิทธิภาพการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ได้ผลลัพธ์ดีในเชิงประจักษ์ ส่งผลให้โรงพยาบาลพุนพินเป็นแหล่งศึกษาดูงาน อีกทั้งโรงพยาบาลพุนพินยังได้ถูกคัดเลือกให้นำเอาองค์ความรู้นี้ไปนำเสนอ ณ งานวิชาการประชุมกระทรวงสาธารณสุข ปี 2565 ในหัวข้อเรื่อง ศาสตร์การแพทย์แผนไทยกับการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 และ Self Care We Can OPD ออนไลน์ โรงพยาบาลพุนพินเปิดกว้างให้แพทย์แผนไทยเข้ามามีบทบาทในการดูแลประชาชนในพื้นที่ ทำให้แพทย์แผนไทยมีการผลิตนวัตกรรมองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่ยอมรับในสหวิชาชีพและประสบความสำเร็จมากมาย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแรงผลักดันให้เหล่าแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพุนพินเดินหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนในอำเภอพุนพิน อุปสรรคอาจจะทำให้ท้อถอย แต่ไม่เคยทำให้เราหยุดเดิน เดินหน้าพัฒนาองค์กร เดินหน้าพัฒนาบุคลากร และเดินหน้ามอบโอกาสในการเปลี่ยนแปลงที่ดี Walking with Trust ก้าวเดินใหม่ด้วยใจศรัทธา เราพร้อมแล้วที่จะเปิดบทบาทใหม่ของแพทย์แผนไทยในระบบสาธารณสุขให้อยู่คู่คนไทยสืบไป